ธนาคารออมสินเพื่อรอยยิ้มคนไทย
ธนาคารออมสินจัดงานวันออมแห่งชาติประจำปี 2558 ภายใต้แนวคิด ออมเพื่อสร้างไทยก้าวไกลสู่สากล เพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการประหยัดและรู้จักเก็บออม โดยผู้ที่ฝากเงินตั้งแต่ 200 บาทขึ้นไป ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา จะได้รับกระปุกออมสินแพะเพิ่มทรัพย์ เป็นของที่ระลึก 1 ใบต่อ 1 บัญชี พร้อมมอบรางวัลให้กับลูกค้าที่มีวินัยทางการเงินดีเด่น ทั้งข้าราชการทหาร ข้าราชการพลเรือน สมาชิกธนาคารประชาชนและองค์กรชุมชน มอบทุนการศึกษาแก่สมาชิก และบุตรสมาชิกโครงการสินเชื่อต่างๆ รวมเป็นเงินกว่า 7 ล้านบาท
ในปีนี้เนี่ยเรามีการแจกใบเกียรติบัตรให้กับผู้ที่มีการออมดีเด่นเนี่ยจำนวน 10,000 คนนะครับ ซึ่งก็เป็นการส่งเสริมการออมให้กับประชาชนในประเทศไทยนะครับ